อีกิวถ้ามึงจะขายขนาดนั้น มึงไปอยู่มึงไปนั่งกับเขาเลยเถอะ
ทุกท่านพร้อมนะครับ โอเคครับ ครับก็ก่อนอื่นขอขอบคุณทางสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ทางประชาชนที่อาจจะกำลังฟังการแถลงข่าวครั้งนี้สดอยู่นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทางหัวหน้าพรรคร่วมฝ่ายค้านรวมถึงตัวแทนแต่ละพรรคนะที่วันนี้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะผลสรุปในการประชุมวันนี้นะครับผมคิดว่าสิ่งที่พวกเรามาหารือกันก็คือในเรื่องของการหารือโดยการเอาสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นเป็นตัวตั้ง นะภายใต้สถานการณ์วิกฤตของประเทศในขณะนี้รวมถึงวิกฤตศรัทธาที่รัฐบาลชุดปัจจุบันขาดความเชื่อมั่นต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างสูงนะครับวาระที่วันนี้เราได้มาประชุมร่วมกันก็คือวาระในการใช้กลไกนะครับของฝ่ายค้านใช้กลไกของสภาในการหาทางออกให้กับประเทศเป็นหลัก โดยยึดหลักว่าการทำงานร่วมกันของพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับเราแสวงหาจุดร่วมที่จะสามารถผลักดันร่วมกันได้รวมถึงให้เกียรติและก็เคารพซึ่งกันและกันนะครับในจุดยืนแต่ละพรรคนะครับที่แต่ละพรรคอาจจะมีข้อคิดเห็นนะครับหรือจุดยืนที่แตกต่างกันได้นั่นเป็นเรื่องปกตินะครับของการทำงานในฝั่งของฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร วันนี้พวกเราได้หารือกันใน4ประเด็นที่สำคัญครับ1ประเด็นก็เป็นประเด็นที่เห็นตรงกันนะเป็นจุดร่วมนะที่เราจะใช้สภากำลังในสภาในการผลักดันอย่างเต็มที่นะเป็นปัญหาที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนรอฟังคำตอบอยู่นั่นก็คือการที่จะเดินหน้ากลไกในสภาทุกอย่างนะเพื่อกดดันให้รัฐบาลนะครับหยุดเดินหน้าหรือถอนร่างนะครับพรบ Entertainment Complex ออกไปโดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องให้ความเชื่อมั่นต่อพวกเรานะครับและสาธารณะว่าจะไม่มีการเสนอร่างนี้กลับเข้ามาอีก นะฮะประเด็นอย่างที่2นะครับก็คือเรื่องของการเดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งยังมีรายละเอียดอีกหลายๆเรื่องที่ผมคิดว่าเรายังไม่สมควรนะครับที่จะมาลงรายละเอียดกันในวันนี้เพราะว่าจะมีเวลาในการแถลงไม่พอนะครับแต่หนึ่งอย่างที่ค่อนข้างเห็นตรงกันนะครับในหลักการก็คือในเรื่องของการปลดล็อกการเดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการจัดทำประชามติ ที่เราเรียกกันว่าการจัดทำประชามติครั้งที่0นะที่ปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ในการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญว่าตกลงแล้วจะต้องทำก่อนในการแก้ไขมาตรา256เพื่อเปิดช่องให้มีการตั้งสสรหรือไม่ นะเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับแล้วก็เป็นการหาทางออกให้กับประเทศปลดล็อกการเมืองไทยในปัจจุบันนะครับพรรคฝ่ายค้านนะครับจะใช้กลไกในสภานะครับในสมัยประชุมปัจจุบันนะครับตามที่เหมาะสมในการเดินหน้าเสนอนะครับให้มีการ จัดทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งใหม่เป็นต้นนะครับอันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ ส่วนที่3ก็คือการเดินหน้านะครับการ เสนอการพิจารณากฎหมายนะครับนิรโทษกรรมซึ่งยังมีรายละเอียดอีกหลายๆส่วนนะครับที่พรรคร่วมฝ่ายค้านอาจจะยังเห็นแตกต่างกันอยู่ นะครับซึ่งเดี๋ยวเราเองก็จะมีการตั้งคณะทำงานนะครับมาศึกษาในเรื่องนี้นะครับส่วนสุดท้ายก็คือในเรื่องของการยื่นญัตติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 151 ของรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยเราเองก็เห็นตรงกันแล้วว่าสถานการณ์นะครับภายใต้ นิติสงครามที่มีการดำเนินคดีต่างๆกันอยู่เนี่ยยังมีความไม่แน่นอนสูงนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกเราต้องรอประเมินกันณตอนนี้ก็คือเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองก่อนนะครับรอความชัดเจนของคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะพิจารณาอยู่ต่อคุณแพทองธารชินวัตร 151 เนี่ยเมื่อไหร่ นะเพราะฉะนั้นในส่วนที่อาจจะยังมีรายละเอียดที่จะต้องถกแถลงกันต่อหารือกันต่อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับการเดินหน้านะครับการเสนอพิจารณากฎหมายนิรโทษกรรมรวมถึงการยื่นญัตติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ 151 นะครับทั้ง3เรื่องนี้รวมถึงเรื่องอื่นๆในอนาคตนะครับก็จะเป็นในส่วนที่คณะทำงานนะครับของพรรคร่วมฝ่ายค้านจะมาหารือร่วมกันต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางผมนะครับแล้วก็ทุกๆท่านนะครับที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมประชุมกันก็ได้ข้อสรุปนะครับในการทำงานร่วมกันในฐานะพรรคร่วมฝ่ายค้านในวันนี้ครับ ก็เชิญทางสื่อมวลชนได้ตั้งคำถามเพิ่มเติมได้เลยครับ
ตกลงว่าที่มีการนำเสนอผ่านสื่อต่างๆ ว่าเดี๋ยวจะมีการ เสนอตัวเป็นนายกชั่วคราวของคุณอนุทินเอง แล้วก็มีการปฏิเสธข่าวตกลงข้อเท็จจริงเป็นไงครับวันนี้ได้มีการพูดคุยเคลียร์กันระหว่างสองหัวหน้าพรรค
ครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องให้เกียรติทางคุณอนุทินด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงผมอาจจะให้ทางคุณอนุทินได้ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าโดยหลักการเนี่ยผมคิดว่าขอย้อนกลับไปหลักการที่วันนี้เรามาประชุมร่วมกันนะว่าเรามาประชุมร่วมกันเพื่อหาทางออกให้กับประเทศนะครับแล้ววันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะสมที่จะพูดอะไรไปล่วงหน้าเพราะสถานการณ์ยังไม่เกิดขณะนี้นายกรัฐมนตรียังคงชื่อแพทองธารชินวัตรเพียงแต่ถูกคำสั่งศาลในการสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะแต่แน่นอนที่สุดการวิเคราะห์การเมืองการประเมินฉากทัศน์ไปข้างหน้านะครับนักวิเคราะห์ต่างๆทุกคนสามารถวิเคราะห์ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วก็การหารือกันเป็นการภายในนะครับ ก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้และผมยืนยันว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับทุกๆคนหัวหน้าพรรคทุกๆคนมีการหารือกันว่าเราจะไม่ทำให้การเมืองเดินถึงทางตัน ยังไงประเทศมีทางออกนะครับส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวเราคุยกันในสถานการณ์ข้างหน้าได้ส่วนในเรื่องของข้อถกเถียงที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อวานตามพาดหัวข่าวเนี้ยซึ่งเป็นประเด็นส่วนตัวที่ผมเองก็มีการสื่อสารมีการพาดหัวข่าวที่อาจจะคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงไปบ้างเนี่ยอาจจะขอให้เกียรติทางคุณอนุทินนะครับท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้ชี้แจงเพิ่มเติม
ครับประเด็นที่ผู้สื่อข่าว เมื่อสักครู่ได้ถามมา ผมได้ชี้แจงไป จากการให้สัมภาษณ์เมื่อวานตอนเย็นแล้วนะครับว่า ต้องขอพูดกันว่ามันไม่มีการเสนอตัวนะครับที่คุณพูดว่า มีการเสนอตัวผมมาเพื่อเป็นนายกชั่วคราวนี้อันนี้คลาดเคลื่อนอย่างเยอะมากนะครับไม่ได้มีการพูดตรงนั้นเลยนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยก็ เราพูดในหลักการว่าถ้าใครก็ตามสถานการณ์แบบนี้ถ้าใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ควรเข้ามาด้วย ระยะเวลาที่เป็นการเฉพาะกิจเฉพาะการนะครับเข้ามาแก้ไขปัญหาปัจจุบันแล้วก็ รีบยุบสภาให้เกิดการเลือกตั้งคืนอำนาจให้ พี่น้องประชาชนได้ตัดสินใจต่อไปแต่ว่าเรื่องพวกนี้ เราไว้รอให้ถึงเวลาที่ เหมาะสมก่อนเพราะตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรี ก็ยังอยู่ในตำแหน่งนะครับ
อย่างเมื่อวานนี้ประชาชนออกแถลงออกเทปมาเรื่องของ ลาโหวตนายกรัฐมนตรีแต่ว่าจะไม่ร่วมรัฐบาล ตรงนี้หมายถึงอะไรบ้างใจความสำคัญมีรายละเอียดยังไงบ้าง
สิ่งที่พรรคประชาชนได้นำเสนอไปเมื่อวานเนี่ยต้องยืนยันอีกครั้งว่าไม่ได้เป็นการเสนอโดย ประกอบว่าเราจะ ร่วมโหวตให้ใครหรือไม่ร่วมโหวตให้ใคร นะทุกอย่างที่เราเสนอเนี่ยเป็นข้อเสนอที่เราเชื่อว่าเป็นทางออกของประเทศจริงๆถ้าวันหนึ่งสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยเดินไปถึงจุดนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมได้ นำเรียนว่าวันนี้ที่เราหารือกันนะครับผมเชื่อว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับทุกๆคนเนี่ยก็มีจุดยืนอย่างเดียวกันเพื่อต้องการหาทางออกให้กับประเทศแล้วก็ไม่มีใครที่ไม่เห็นด้วยนะครับกับสิ่งที่พรรคประชาชนได้นำเสนอไปเมื่อวานแต่เพียงแต่ว่าเข้าใจว่าสิ่งที่ประชาชนรวมถึงสื่อมวลชนอาจจะให้ความสนใจนะครับระดับหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่จะมีการรวมขั้วทางการเมืองอย่างไรนะครับซึ่งเรื่องนี้ในเรื่องของการรวมขั้วทางการเมืองเนี่ยผมคิดว่ายังไม่มีความเหมาะสมที่จะนำเสนอในวันนี้นะเพราะว่าสถานการณ์ทางการเมืองยังเดินไปไม่ถึงจุดนั้น
แต่ถ้าเกิดมาถึงขั้นที่มีการเสนอชื่อแคนดิเดตอาจารย์ชัยเกษมจากพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเนี่ยและถ้าเกิดมีการตกลงเรื่องเงื่อนไขกันแล้วพรรคประชาชนจะโหวตให้อาจารย์ชัยเกษม
ก็อย่างที่ผมได้นำเรียนนะฮะว่าเราไม่ได้ยึดติดว่าโหวตให้คุณชัยเกษมโหวตให้คุณอนุทินหรือโหวตให้ใครเราไม่ได้ยึดติดที่ตัวบุคคลเราดูที่จุดร่วมกันว่าการออกเสียงของพรรคประชาชนหรือว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านที่แต่ละคนเนี่ยก็แต่ละพรรคเนี่ยก็มีจุดยืนของตัวเองมีหลักการของตัวเองในส่วนของผมเองในส่วนของพรรคประชาชนเนี่ยเรายืนยันในหลักการว่าการจะโหวตให้ใครก็ตามไม่ได้ยึดติดกับตัวบุคคลหรือยึดติดกับพรรคเนี่ยต้องเป็นการสร้างทางออกให้กับประเทศได้ครับ
แต่โดยเบื้องต้นคือพรรคร่วมฝ่ายค้านโดยเฉพาะทั้งพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยเองรวมถึงพรรคอื่นๆเนี่ย จุดยืนตรงกันคือเห็นว่าควรยุบสภาถึงแม้นายกคนใหม่มาก็ควรจะยุบสภาโดยเร็วแลกกับเงื่อนไขต่างๆรายละเอียดที่จะแก้รัฐธรรมนูญ
ครับเมื่อสักครู่ทางคุณอนุทินก็มีการพูดประเด็นนี้ไปบ้างแล้วนะครับผมเองเนี่ย เฉพาะในส่วนของพรรคประชาชนเราเชื่ออย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าจะมีทางท่านใดคุณอนุทินหรือว่าท่านใดอยากจะนำเรียนเพิ่มเติมนะพูดในนามพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยผมก็ยินดีนะครับ
พูดชัดเจนแล้ว
คุณอนุทินบอกว่าพูดชัดเจนแล้วครับ
ถามคุณอนุทินนะคะว่าแบบความรู้สึกตอนนี้บรรยากาศเป็นไงเขินๆบ้างไหมคะ
ไม่เกินเลยฮะดีใจครับ
ดูพูดน้อยนะคะวันนี้
วันนี้
ของท่านอื่นนะคะหัวหน้าพรรคท่านอื่นตอนนี้ความเห็นเป็นยังไง แบบเคลื่อนกันไปยังไง
ครับก็ ในนามของพลังประชารัฐนะครับ ก็ตามที่ท่าน ผู้นำฝ่ายค้านได้แถลงนะครับ เราก็มี มติร่วมกันนะครับ ตามที่ได้แถลงไปแล้วนะครับ ก็จะทำงานร่วมกันนะครับ ส่วนเรื่องไหนที่มันยังไม่สะเด็ดน้ำก็เดี๋ยวมีตั้งคณะ ทำงานที่จะมาคุย และหารือร่วมกันต่อไปนะครับ เพื่อเสนอทางออกนะครับ
ค่ะก็ยืนยันนะคะวันนี้ทีมฝ่ายค้านก็จะมีความเข้มแข็งขึ้น หลังจากที่เราได้ต้อนรับ พรรคภูมิใจไทยเข้ามาร่วมงานนะคะซึ่งก็ เราก็จะยืนยันว่าเราทำหน้าที่ ในการที่จะ ตรวจสอบถ่วงดุล โดยเฉพาะใน ขณะนี้เนี่ย จะเห็นว่าประเทศชาติเนี่ย มันอยู่ในห้วงของวิกฤตศรัทธา ที่เกิดจากการกระทำ ของ ตัวนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลเอง ประชาชนยัง ตกอยู่กับความทุกข์ยากจากปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง การทุจริตยังเต็มไปหมด แล้วก็ไม่ได้รับการแก้ไข การเมืองที่สุจริตนั้นหรือมีคุณธรรมนั้นแทบจะหาไม่ได้นะคะ ดังนั้น การกระทำ หรือการทำงานของพรรคร่วมฝ่ายค้านจากนี้ไปเนี่ย ก็จะ มีความเข้มแข็งขึ้น แล้วก็ไม่ใช่เข้มแข็งเฉพาะมือที่เพิ่มขึ้น แต่ก็จะเข้มแข็ง เพื่อ คลี่คลายวิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับประเทศทั้งวิกฤตศรัทธาทางการเมือง ทั้งวิกฤตเศรษฐกิจปากท้อง แม้ว่าเราไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะไปแก้ไข แต่เราคงจะเป็นปากเสียงให้กับประชาชน ในการที่จะ ไปดำเนินการทั้ง3ส่วน ส่วนวิกฤตศรัทธาด้านการเมือง ส่วนวิกฤตเศรษฐกิจปากท้อง และส่วนของความมั่นคง ซึ่ง มันไม่ใช่เป็นความ ขัดแย้งระหว่างประเทศ แต่มันกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างครอบครัว ซึ่งก็จะแก้ไขได้ยาก แต่ฝ่ายค้านก็คงจะมีส่วนในการที่จะ สนับสนุน แล้วก็ หาหนทาง ที่จะแก้ไขโดยที่ไม่ได้เอาเรื่องการเมือง หรือความได้เปรียบทางการเมืองมาเป็นหลัก แต่เราคิดว่าวันนี้เนี่ย มันประชาชนหมดหวัง เราต้องทำหน้าที่ให้กับ ประชาชนมีความหวังขึ้นมาว่า มีพรรคการเมืองต่างๆ อีกหลายพรรคที่อยู่ทางฝ่ายค้านเนี่ย จะทำหน้าที่ เพื่อที่จะทำให้การเมืองที่มันเละเทะเนี่ยมันกลับมา มีศรัทธาแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือจริงๆก็เป็นพรรคเล็กที่สุดในฝ่ายค้านเสียงเดียวก็เลยถนอมเสียงไว้นะครับก็คงไม่ได้พูดอะไรเยอะแต่ว่าก็อยากจะเรียนงี้ครับว่าทางออกของประเทศไทยของเราเนี่ยก็ยืนยันว่าจุดยืนของพรรคร่วมฝ่ายค้านคือสุดท้ายเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีการยุบสภานั่นคือสิ่งเดียวคือผมเองพรรคเป็นธรรมเองเรายืนยันในจุดนั้นแต่ว่าการจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันจะมีอย่างไรบ้างเป็นคงมีกระบวนการต่างๆเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามทางพรรคเป็นธรรมเราเองก็จะร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้านครับทั้งผู้นำฝ่ายค้านและก็หัวหน้าพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกท่านนะครับในการที่จะแสวงหาทางออกที่เป็นแนวทางออกที่เป็นการแก้ไขปัญหายั่งยืนให้กับประเทศชาติต่อไปขอบคุณครับ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทางหัวหน้าพรรคและก็ตัวแทนแต่ละพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกท่านรวมถึงขอบคุณทางสื่อมวลชนทุกท่านด้วยครับ ขอบจบการแถลงข่าวครับ
มันจะพังให้เวทีอ่ะคุณลงไปดีกว่า
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะ คุณผู้ชมค่ะ
ถ้าตามกฎหมายนะครับตามที่ดูก็คือเขานับ จากผลการเลือกตั้ง เขาไม่ได้นับจากว่าใครเหลือ
เอานิดนึงว่าในส่วนของ มาเดี๋ยวเราไมค์ ตรงนี้เนาะตรงนี้ไหมโอ๊ยโทษ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นไปกว้างกว่านี้ก็ได้
กว้างกว่านี้ก็ได้นะไป
คุณจะล้ม
ค่ะ
เดี๋ยวไปยืนตรงนี้ให้
พี่ระวังกล้องหนูและเสียว
คุณจะล้ม
โดน
เพราะว่ามันมีข้างหลังระวังนะเดี๋ยวสะดุด
พี่หน่อยคะตอนนี้ ก็ชัดเจนเนาะในส่วนของ รัฐมนตรี <laughs> จากไทยสร้างไทยตรงนี้ในส่วนของพรรคจะยังไงคะ
คืออย่างแรกเลยนะคะ ที่ก่อนที่จะมีการ ออกมติเนี่ยนะคะหมายถึงว่าก่อนที่จะทูลเกล้าแล้วกัน
ค่ะ
ก็จะมีหลายสื่อจะบอกว่าเป็นโควต้าพรรคไทยสร้างไทยซึ่งยืนยันค่ะพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยเรา ไม่ไปร่วมกับรัฐบาลนี้อย่างแน่นอนตั้งแต่ต้นตั้งแต่ day one ที่ตั้งรัฐบาลนะคะไม่ใช่เฉพาะวันนี้ที่เขาดู ว่าจะเจอมรสุมต่างๆก็ยอมรับค่ะว่า กลุ่มนี้เนี่ย ตั้งแต่ ปีแรกของการ เลือกตั้งก็คือปี 66 ก็มีความพยายามที่จะ ให้ นำพรรคเนี่ยไปร่วมรัฐบาลนะคะ แต่มีการประชุมหลายครั้งคือเราต้องฟังทุกคนเนาะ เราก็มีการประชุม พรรคประชุมกรรมการบริหารพรรคหลายครั้ง ซึ่งเสียงส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะออกมาตรงกันว่า เราไม่ตบัดสัตย์ต่อประชาชนเราขอรักษาจุดยืน ที่ เราเคยพูดอย่างไรตอนหาเสียง เราถือเป็นสัญญาประชาคม เสียงส่วนใหญ่ก็มีมติว่าไม่ควรที่จะไป ร่วมฝ่ายค้านนะร่วมฝ่ายรัฐบาลนะคะขอยืนยันเป็นฝ่ายค้าน จากนั้นเนี่ยมันก็มีความพยายามมันก็อาจจะพลาดตั้งแต่ตอนที่ พี่เองเป็นคนที่อย่างที่บอกว่าตั้งประกาศตั้งแต่ตอนตั้งพรรค ไทยสร้างไทย ว่า พี่อยากเห็นการเมืองมันดีขึ้น พี่เองไม่ได้ต้องการตำแหน่งแห่งหนใดๆแล้ว ก็อยากจะเป็นแค่แพลตฟอร์มเป็นนั่งร้านให้ แต่พี่อาจจะโชคไม่ดีตรงที่ว่าออกจากพรรคเดิมเนี่ยระยะเวลาไม่นาน มันก็สู่การเลือกตั้ง มันก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะหล่อหลอม นะคะ ให้คนมีอุดมการณ์ ซึ่ง เราพอเห็นแล้วว่าเขาจะไป แล้วก็ พี่เองเป็นคน ทำคลอดเขาแล้วกันว่างั้นจะพูดภาษาชาวบ้านแล้วกันนะ เพราะว่าแต่ละคนก็สอบตกมาจากพรรคการเมืองอื่น แล้วต้องให้พี่เนี่ย ต้องไปแจกกล้วย 30 หวี 40 หวีเพื่อให้เขาอยู่กับพี่เนี่ย พี่คิดว่า พี่ทำไม่ได้นะแต่พี่ก็ดำเนินการทางกฎหมายในเรื่องของการผิดจริยธรรมร้ายแรงเผอิญข้อบังคับของพรรคเนี่ยมันเขียนแตกต่างจากพรรคอื่นมันล้อจากรัฐธรรมนูญมา มันก็มีข้อนี้ซึ่งก็ต้องใช้เวลาแต่เราก็ จะใช้ความอด ไม่ใช่เพื่อแก้แค้นแต่พี่อยากแก้ไขว่าการที่ นักการเมืองเนี่ยไม่มีจิตสำนึก พอเข้ามาเป็น ผู้แทนผู้ทรงเกียรติ กลับใช้ตำแหน่งที่ได้มาจากความศรัทธาประชาชนและความยากลำบากของพรรคเนี่ย ไป แสวงหาผลประโยชน์ อื่นใดเพื่อตนเองทั้ง กล้วยก็ดีทั้งตำแหน่งก็ดีนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าพี่เนี่ยไม่ได้เดือดร้อน มันเหมือนกับมีเครื่องอะไรไม่รู้มาดูดสิ่งที่ไม่ดีจากพรรคไป พี่พร้อมที่จะรีเซ็ต นะคะแล้วก็พร้อมที่จะ เริ่มต้นนะคะพรรค ที่มั่นคงแข็งแรงแล้วก็จะเป็นความหวังให้กับประชาชนได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตำแหน่งรัฐมนตรีที่เดิมก็อ้างว่าในโควต้าของพรรคและในข้อเท็จจริงก็มีการไปอ้างนั้นด้วยว่ามีไปกันทั้งพรรคหมดแล้ว นะคะจนอาจจะมีผู้มีอำนาจหลงเชื่อไปแต่ไม่เป็นไรนะคะเมื่อได้ไปแล้วสมประโยชน์แล้วและตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของพี่ พี่เป็นสสนะคะ และพี่ก็คิดว่าพี่จะสร้างพรรคก็พยายามที่จะสนับสนุนคนในพรรคให้เนื่องจากมันได้ตำแหน่งเดียว นะปาร์ตี้ลิสต์ ก็พยายามก็มีข้อตกลงกันภายในว่าอ่ะ เรา แบ่งกันไปแสดงบทบาทคนละปีนะคะแต่ เหตุการณ์มันกลับตาลปัตรไม่ได้มีการรักษาคำพูดอะไรต่างๆก็แล้วแต่ เมื่อเขาสมหวังแล้วได้ไปเป็นรัฐมนตรีโดยมีตัวแทน ไปเป็นแล้วเนี่ย ก็อยากจะ เรียกร้อง ถึงจิตสำนึก นะคะ ถึงความมีคุณธรรม การทำการเมือง อย่างมีจริยธรรมเนี่ย เขาก็ควรจะลาออกจากพรรคเสีย เพราะตัว ก็ไปรับ2ตำแหน่งแล้วแหละในรัฐบาล นะคะก็สมควรที่จะมีคุณธรรมมีจริยธรรม มีความละอาย ในการที่จะคืนตำแหน่งนี้ให้กับพรรคนะคะ ก็เรียกร้องนะคะซึ่งทาง โฆษกก็ได้แถลงไปแล้วแต่ถ้าถามพี่พี่ก็บอกไปตามข้อเท็จจริงแหละว่าพี่ก็ทราบอยู่แล้วว่าเขาก็อยากจะไปร่วมรัฐบาล ซึ่งมันก็ขัดมติพรรค มันก็ขัด หมวดจริยธรรมของรัฐธรรมนูญและของพรรค แต่เราไม่ว่ากันเมื่อไปเป็นแล้วสมประโยชน์แล้วนะคะ ก็ควรจะคืนตำแหน่งสสให้กับพรรคเสียถ้ายังมีจิตสำนึกมีความละอายอยู่ควรทำแบบนั้นและ เขาก็จะยืดหน้าพูดกับ ดีกว่าการที่ ยัง
ไปเอาพรรคไปแสวงหาผลประโยชน์ แต่ไม่ได้มีความซื่อสัตย์ กับพรรคเลยแล้วก็การไม่ซื่อสัตย์กับพรรคนั้นหมายถึงการไม่ซื่อสัตย์ต่อประชาชนเพราะประชาชนเลือกมาในนามพรรค และตำแหน่งโดยเฉพาะตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งของพี่ที่ลาออกพี่อาจจะพลาดไปเพราะพี่รักษาคำพูดนะพี่ซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่พี่คอมมิต นะ แต่ก็ทำให้พรรคไทยสร้างไทยอาจจะดูเสียหายแต่สำหรับพี่ พี่กลับมองวิกฤตนี้เป็นโอกาส เพราะอย่างไรเสีย พี่ก็ยังยืนยันที่จะ สร้างการเมืองสุจริตทำพรรค ที่จะเป็นแพลตฟอร์มที่ดีให้กับประเทศแสวงหาคนดีและคนเก่งเข้ามาทำงานพี่เอง ทำหน้าที่ได้แค่เป็นแพลตฟอร์มนะคะพี่ตั้งใจอยู่แล้วตั้งแต่ตั้งพรรคว่าพี่ทำให้พี่ไม่ทำเอาทุกตำแหน่งแห่งหนพี่ได้หมดละ ดังนั้นวันนี้ก็ถือโอกาสที่จะ reform พรรคและเดินหน้าต่อไปเพื่อสร้างการเมืองสุจริตค่ะ
ถ้าไม่ออกทำไงคะถ้าไม่ออกจะทำอะไรได้
เรื่องการดำเนินการทางด้าน คดีเรื่องอะไรเขาไม่เรียกคดีเรื่องกฎหมาย
กฎหมาย
ทางฝ่ายกฎหมายของพรรคก็ดำเนินการอยู่แต่แน่นอนมันต้องใช้เวลาและสะสม หลักฐานซึ่งมันก็มีหลักฐานนี่ใช่นี่มันก็คือหลักฐานแหละนะคะแต่ถ้าอยากจะจากกันด้วยดีก็ลาออกไปซะ
อันนี้คือเรื่องจริยธรรมเหมือนกัน
นะ
พี่หน่อยพูดเรื่องกล้วยนี่แสดงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการมาขอแล้วไม่ได้หรือเปล่าคะหรือยังไงคะ
ก็มีบางคนค่ะ ก็เขาก็เล่าให้ฟังตรงๆว่ามีพรรคนี้พรรคนั้น มาเสนอกล้วยเท่านั้นเท่านี้ ก็ต้อง ขอความเห็นใจนะคะเราทำคลอดเขาเนี่ยยากเย็นนะคะ พี่ไม่ได้มีเงินอะไรเยอะ พี่ได้ใช้ความตั้งใจจริงนะเข้าไปทุ่มเททำงาน เมื่อเขาไปอยู่พรรคอื่นสอบตกมาตลอด มาอยู่กับเราสอบได้แล้วพี่ยังจะต้อง ไปแสวงหาอามิสสินจ้างเพื่อให้เขาอยู่กับพรรคเนี่ยพี่ว่ามันไม่ถูกหรอก
หนึ่งเสียง
ชัดเจนไปเลยดีกว่า
หนึ่งเสียงที่เหลืออยู่นี่ยังมั่นใจว่าจะไปกับพรรคตลอดรอดฝั่งใช่ไหมครับ
ให้ตอบเองดีไหมคะอยู่ป่ะ
อยู่
อ้าวเอาตอบเอง
ยังอยู่ตรงนี้ครับ ครับผม
ไม่ไปไหนใช่ไหม
ไม่ไปไหนครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเก็บเทปนี้ไว้ให้นะพี่หน่อยว่ายังอยู่ตรงนี้
นะ
ถ้าไปไปนานแล้วครับ
เออ
อ่า
ไปได้หลายหวีแล้วครับถ้าไปอ่ะ
ไปได้แล้ว
ไอ้ได้เป็นเครือน่ะ
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
เออ เป็นไงเหนื่อยไหมเดี๋ยว
เจอเลย ไม่เหนื่อย
นะเหนื่อยไหมชุลมุนนะจริงเดี๋ยวตอนนี้ไงจะแบ่งในสภากับศาลเนี่ย
ชุลมุน
ยุ่งกันทุกวัน
เข้าไป ศาลไม่มีทุกวัน
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมสำหรับเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ค่ะคุณผู้ชมคะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะคุณผู้ชมเกี่ยวกับ กรณีอะค่ะที่ก่อนหน้านี้นะคะมี ข่าวออกมาว่ามีการ เสนอโควต้านะคะคุณผู้ชม ในสัดโควต้ารัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรคไทยสร้างไทยมีการชี้แจงตรงนี้ด้วยซึ่งคุณหญิงสุดารัตน์ก็บอกนะคะว่าจริงๆเนี่ยคนกลุ่มนี้ตั้งแต่ การเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีความพยายามที่จะนำพรรคเนี่ยไปยัง พรรคร่วมรัฐบาลแต่ในส่วนของคุณหญิงเองนะคะพรรคไทยสร้างไทยเองบอกว่ารับฟังทุกเสียงภายในพรรคซึ่งเสียงส่วนใหญ่เนี่ยเห็นตรงกันว่าจะรักษาจุดยืนเมื่อครั้งที่มีการหาเสียงคือจะไม่ไปร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอนนะคะซึ่งก็บอกค่ะว่าบุคคลดังกล่าวถ้าเกิดว่ายังมีจิตสำนึกหรือสามัญสำนึกนะคะตนเองเนี่ยในฐานะที่ทำคลอดออกมาก็อยากจะเรียกร้องนะคะให้ ลาออกจากตำแหน่งนะคะคงจะไม่ใช่ประเด็นที่ทางตัวคุณหญิงเองจะไปแจกกล้วย 30-40 หวีนะคะซึ่งที่ผ่านมาทางพรรคไทยสร้างไทยมีการยื่น ดำเนินคดีทางกฎหมายทางจริยธรรมไปแล้วเนี่ยนะคะเพียงแต่ว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลานั่นเองค่ะส่วนผลการประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านในวันนี้สิ่งที่มีการพูดคุยกันในพรรคร่วมฝ่ายค้านนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องของการแสวงหาจุดยืนร่วมกันการทำงานร่วมกันในการผลักดันหาทางออกของประเทศค่ะในสภาวะที่ ประเทศอยู่ในภาวะวิกฤตนะคะที่สำคัญคือจะต้องมีการทำงานร่วมกันแล้วก็เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะคุณผู้ชมในส่วนของ พรรคร่วมฝ่ายค้านในวันนี้มีการหารือประเด็นสำคัญนั่นก็คือจะเดินหน้าใช้กลไกสภาทุกอย่างเพื่อกดดันให้รัฐบาลหยุดเดินหน้านะคะแล้วก็ถอนร่างพรบ Entertainment Complex ออกไปนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงจะเดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญการประชุมพรรคร่วม ฝ่ายค้านในวันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นตรงกันนะคะคือจะต้องมีการจัดทำประชามติครั้งที่0เพื่อเดินหน้าในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงเรื่องของการพิจารณากฎหมายนิรโทษกรรมแล้วก็ การเสนอยติอภิปรายไม่ไว้วางใจก็เห็นตรงกันเพียงแต่ว่าในส่วนของนิรโทษกรรมเนี่ยยังมีรายละเอียดบางส่วนบางประเด็นนะคะที่ยังเห็นต่างกันอยู่ตรงนี้ต้องมีการพูดคุยกันในภายหลังค่ะคุณผู้ชมรวมไปถึงการยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยนะคะที่1สมัยประชุมจะทำได้แค่1ครั้งเท่านั้นถ้าเกิดว่ามีการยื่นตอนนี้ณขณะนี้นะคะคุณผู้ชมจะยื่นได้อีกทีก็คือในสมัยการ ประชุมหน้านะคะหรือว่าในปีหน้านั่นเองซึ่งล่าสุดเนี่ยพรรคภูมิใจไทยก็ถอยแนวความคิดนี้แล้วนะคะก็เชื่อว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเวลาเหมาะสมในส่วนของพรรคฝ่ายค้านเองก็น่าจะมีการยื่นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะว่าวันนี้เพิ่งเปิดสมัยประชุมวันแรกนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ชวนคุณผู้ชมติดตามค่ะ หลังจากนี้นะคะทางคุณเท้ง-อนุทินเรืองปัญญาวุฒิในฐานะผู้นำฝ่ายค้านนะคะก็จะมี การตั้งกระทู้ถามสดด้วยวาจาด้วยค่ะคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องปัญหาข้อพิพาทไทยและกัมพูชานะคะฝากคุณผู้ชมติดตามได้ที่ The Reporters ค่ะยังไงนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ The Reporters ได้ทุกช่องทางนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงกดสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ที่เว็บสเฟอร์นะคะอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลยค่ะช่วงนี้ดิฉันณัฐพร สร้อยจำปารายงานค่ะ